สวัสดีครับ ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงนะครับ วันนี้ เราก็จะมาทำ ทำคันเบ็ดกัน ทำรอบพลาสติก หรือไซพลาสติกนะครับ เพื่อเอาไว้ในใช้ในการทำมาหากินของเราโดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ สวัสดีครับ มาดูสิครับว่าจะได้ตัวอะไร อ่ะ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 เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ อ้าวเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ปลาช่อนนะครับ ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็เอาเหมือนเดิม อ้าว แก้วเลยพี่น้องปลาช่อนนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ก็โอเคนะครับ เจอแล้วครับ นี่นะครับ มาดูซิว่าจะเป็นปลาอะไรครับผม โอ้โหปลาดุกครับ ปรากฏว่าปลาดุกครับ นี่ครับปลาดุกปลาดุก เป็นไงครับ โตพอไหม อย่า นะครับ คาดว่าจะพี่เบิ้มของเรานะครับ ใหญ่น่าดูนะครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน อือนี่ สงสัยปลาช่อนจะกินปลาหมอนะครับ เนี่ย ตัวใหญ่ โอ้ แก้วไปเลยพี่น้อง เห็นไหมครับมันกินปลาหมอ มาดูคันนี้นะครับ คันนี้จะโดนไหมอ่ะอ่ะอ่ะอ้าว ปลาดุกครับผมปลาดุก ถึงตัวไม่ใหญ่แต่ก็ฝีมือเราเองอ้าวสองตัวนะครับปลาดุก <laughs> เสร็จโจรแก้ว ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เสียงมันดิ้นนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ ตัวอะไรเอ่ย โอ้โหโอ้โหปลาช่อนยักษ์ครับผม ไม่อยากจะพากเลย อื้อหือนี่นะครับ ผลงานเมื่อคืนนะครับ นี่ทำอาหารไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็ได้เยอะอยู่ ส่วนที่ตายแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้แล้วนะครับ นี่แค่คืนเดียวเองนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อเบ็ดเขา เพราะว่ามันแพงนะครับ เราเลือกที่จะเอา เบ็ดที่มียี่ห้อหรือราคาถูกแล้วก็คมดี ยี่ห้อของ ฉลามก็ได้ครับ ตราฉลาม สี่สิบห้าบาท มันก็ โอเคอยู่นะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ รอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตามรอยพ่ออย่างพอเพียงนะครับ สวัสดีครับ